อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆที่น่ารักแฟนเพลงแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านนะคะ เมื่อนี้ใจเกินร้อยเตยล่าแล้ว กำลังจะเสร็จผลงานเพลงสุดท้ายแล้ว อยู่ที่บ้านหนองหัวคู่ ตำบลหนองหัวคู่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีถือว่าเป็นบ้านของสาวแจ็คกี้ใครได้พี่น้อง หมู่บ้านนี่มาหอดบ้านมาบ้าน เพราะว่า ห่างจากบ้านนาล้อม10โลนี่ละมั้งพี่น้อง ก็เลยได้มานอนอยู่บ้านนะคะ วันนี้เราเดินทางกันไปต่อที่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ศาลากลางชมฟรีสอดแจ้งหมอลำใจเกินร้อย อยู่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัด ขอนแก่น ชมฟรี ห่างจากนี้ประมาณ 250 โล ห่างจากบ้านหนองหัวคู่ไป หนองสองห้องนะครับพี่น้องขา จะให้พี่น้องมาเบิ่งพระเอกนางเอก ผู้เพิ่นกำลังสิลงเวที เดินทางไกลแต่ว่าสาวแจ็คกี้สินอนบ้านก่อน สิแวะนอนเฮียนก่อนมื้อตื่นขึ้น จักบ่ายโมงบ่ายสองจะสิออกเดินทางนะคะ240 โล 250 โล ใช้ระยะเดินทาง เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมง เกือบ4 ชั่วโมง พระเพิ่งพระเอกนางเอกเขากำลังลงมา มื้อนี้แต่งหน้าสวยเพราะว่าลำไก่บ้านนี่ สาวเบียร์ลงมาก่อนหมู่ นางเอกใหม่นะคะ นางเอกเบียร์ เบียร์ช้าง เบียร์สร้างหรือเบียร์หยังก่อน นางเอกเบียร์หยังเบียร์สร้างหรือเบียร์ลีโอหรือเบียร์สิงห์หรือ ฮะ เบียร์สิงห์ เบียร์ซื่อๆภาษาศรีสะเกษแห้งเบียร์ซื่อๆ เออพระเอกน้อยนางเอกอุ้ย เอาคือมาหัวคักยา กับพระเอกน้อยเนาะ ปริศนาบีปารวี แดงพรทิตา แล้วก็นางเอกไฟ